ครับ
โอ้
วันนี้เปลี่ยนดินต้นต้นอะไรเป
นี่ทองอุไรครับ
อ๋ออะไรอ๋อ ดอกสีเหลือง
ไม่ลงเลย
เต็ม ลงแล้ว
เอาไปไว้ที่มีแดด
ใส่แล้วครับ ฮ่าเรียบร้อยแล้วครับ ไหนลองยกโชว์ด้านล่างนี้ใส่อะไรไว้ ยกโชว์ได้ไหม
ข้างล่างรองพื้นด้วยแกลบ
อ๋อลองพื้นด้วยแกลบ นี่คือต้นทองอุไรนะครับ
อะไรชอบแดด
มีเปเป้เป็น กำลังใจอยู่ตรงนี้ด้วย
ถ้าออกมาถามภาษาอะไรเนี่ย
นี่ครับ ทำสวนกันครับ
เพราะว่ามันขุดดินลงไม่ได้
นี่ครับ สวนกัน ต้นอะไรพี่กล้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ <laughs> ต้องถามจุดเป
ต้นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันถามแม่
<laughs> อันนี้หนูนะหนูปลูกต้นอะไรครับ
ลูกต้นโอ้โหต้นอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ว่านอะไรสักอย่างเนี่ย
แล้วบอกไม่รู้ต้นอะไรตั้งชื่อเป็นเศรษฐี
อ๋อนี่ขุนแผน
รวยๆไว้ก่อน
เดี๋ยวตีให้รวย <laughs> ไหนไหนคุณแผนอ๋อ
นี่ขุนแผนขุนแผน นี่นี่ขุนแผน
อันไหนเนี่ยเหรออ๋อขุนแผน
อ๋อไหนอ๋อนั่นขุนแผนอ๋อ
เดี๋ยวสาวๆจะมาเยอะแยะ
<laughs> ขุนแผนอะไรแดงๆนี่อะไรเนาะ
สาวจะได้มาเยอะๆ
สาวๆมาเยอะๆ
ขุนแผนไงขุนแผน
<laughs> มาหาเปเป้ <laughs> ว่าไงเปเป้สนุกไหม สนุกไหมครับเปเป้